ยิ้มนิดนึง
เอาถ่ายเผื่อด้วย พี่น้อยบอกถ่ายเผื่อพี่น้อยหน่อย
ไม่ได้เลย
พอกดพอกดแล้วมันเริ่มไปตรงนู้น
ถ่ายเผื่อบ้านหน่อย
ใช่ไบ
แล้วอะ
น้องช้า
ร์ทเริ่มไวๆอ่ะ
เออเพราะมันกลางคืนมันช้า
ไว้กล้องเริ่มเหมือนจะช้าแล้วนิ่งอยู่แบบเอาเอาคนละมุมคนละคน
หนึ่งสองสาม
แล้วยิ้มด้วยหนึ่งสองสามเอาแล้วเว้ยได้
ได้ข่าวว่าน้องซ้อมไหมยัง
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
เหมือนใจ
กิน เค เอฟ ซี ป่ะ ได้เอา เค เอฟ ซี ป่ะ
ไม้อีกทีนึง
ไม่ยาดมไปไหนแล้วเก็บไว้ด้วยนะวันสุดท้าย
อันไม่ทีนึงดิ
ยาดมยาลมยาหม่องอยู่ไหนแล้ววะ
แล้วจะได้อัดคลิปไหมเนี่ยวันเนี้ยไว้
ไม่แปะพลาสเตอร์อะ วันนี้พี่ต้อง
มันต้องแฟดไม่แฟดไม่ได้
ไว้แล้วจะได้อัดคลิปไหม
ล้างหน้าแล้วเหรอ
โอ้ยมาพอดีเลยหมอ
คลิปจีนอะ
น้ำเร็ว
ครับคลิปจีนอะ
ยาวเลยอะ เสร็จแล้วเหรอ
ยังยังไม่เสร็จ
ยังเนี่ยกำลังคุยถึงคลิปจีนเนี่ยว่าจะได้อัดไหมเนี่ย
เราต้องขึ้นไปซ้อมไหมอะ
ให้เสร็จก่อน
กำลังจะกลับ
ใบล้างหน้าแล้วเหรอ
ให้เสร็จก่อนค่อยอ่ะ
ล้างหน้าแล้วเหรอ
ไบร์ทไบร์ท
ยัง
งั้นอย่าเพิ่งล้างนะเราจะได้อัดแล้ว
ไม่ต้องล้างหรอก
เออไม่ลาแล้วเกียดแล้ว
หล่อ
ประตูไม่ไม่ประตูรถอะ
เออใช่
ไม่ไม่เดี๋ยวเอาของอีก
แต่แต่น้องจำไม่ได้
พี่ไปซ้อนให้
อุ้ยยุงกัด
จริงๆคนไม่รู้
ไม่เพราะว่าคนไม่เยอะไง ถ้าอ่านไปมันก็ดีเพราะคนไม่เยอะไง
ยังไม่เพิ่มเหมือนเยอะแหละ
มันก็มี
ยังไม่มา
มีเดี๋ยวมา
ดี
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอัดตอนจบดีกว่า
ๆจะให้อยู่นานๆแล้วสิ
ต้อง อ่ะตอนไหนก็ได้ไปท่อง
กองงานเฮ้ยอย่าแต่ท่อนสุดท้ายนะ